สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตในเรื่องของการตั้งค่าและก็การปลดล็อกของ Error Code OFF นะครับ Error Code OFF ก็คือโหมดสาธิตสินค้านะครับ ซึ่งโหมดสาธิตสินค้าเนี่ยจะเอาไว้โชว์สินค้าเนี่ยตามห้างหรือร้านค้านะครับ ในกรณีถ้าลูกค้าเนี่ยพบเจอ Error Code OFF บนจอแสดงผลตรงนี้นะครับ ก็สามารถปลดล็อก Error Code ตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับของโหมดสาธิตสินค้าดังกล่าวเนี่ยให้ทำการเปิดประตู ช่องแช่เย็นหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Fix นะครับ แล้วก็ Express สามครั้งนะครับ ตัวเครื่องจะโชว์รหัสข้อผิดพลาดดังนี้นะครับ OFF ซึ่งโหมดนี้ไฟของตู้เย็นจะติดปกตินะครับ เมื่อเราเปิดประตูนะครับ แต่คอมเพรสเซอร์แล้วก็ชุดพัดลมในช่อง freeze แล้วพัดลมคอยล์ร้อนจะไม่ทำงานนะครับ เอาไว้โชว์ในตามห้างนะครับ ในกรณีถ้าเราต้องการปลดล็อก Error Code ในกรณีถ้าลูกค้าพบเจอ Error Code ดังกล่าวด้วยตัวเองที่บ้านนะครับ ก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้เช่นกันนะครับทำแบบเดิมนะครับ เปิดประตูช่องแช่เย็นค้างไว้นะครับ กดปุ่ม Fix นะครับ กดปุ่ม Express สามครั้งนะครับ ตัวเครื่องก็จะกลับมาเซตค่าในสถานะเดิมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ